โง่มาโน
เยอะ
พูดตึกจังไหนทำไมภู
ตาใจดิอะโคตรแม่มึง
เองจี้อันซื้อบ่อไว้อันว่ายน้ำเล่นยาม เดือนเมษาสงกรานต์
ยามเหงาอ่ะก็มาว่ายน้ำเลย
อันนี้สระน้ำเกลือนะ
เดี๋ยวฉันจะทำบันไดเลื่อนลงไปอ่ะ บันไดเลื่อนแล้วก็ลงไปลอยน้ำให้มันลงไปเลย ก็เลิศอยู่นะ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd Channel นะมื้อนี้บ่ต้องแปลกใจนะพวกเราอะแต่งตัวดีๆนี้พวกเราไปอย่าง
กูว่ามึงแต่งตัว
แน่นอนเนาะพวกเราก็ต้องไปแบบเออก็พวกเราทำงานอยู่อสังหาริมทรัพย์อะทุกคนเนาะพวกเราก็ต้องไปเบื้องดินเบื้องดอนอะไรทำไมเพื่อจะปลุกคฤหาสน์นะอันนี้คฤหาสน์ครั้งหลังที่หนึ่ง
อืม
นะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะว่ามีไผแน่นะมื้อนี้เราจะไปซ้อมรวยกันนะท่านผู้ชมรู้สึกว่ารถอีบูนี้รถพ่วงต้องเข้าแล้วปะ <laughs> อัดแท้อัดมาเป็นไผก็ซ้ำควายซ้ำควายอะไรว่า โอ้ยแองจี้มันเลิศเลย
อีนี่แหละมันเปลืองเนื้อทีนั่งได้สามคนนี่มันนั่งคนเดียว
เออ
ฟ้ากูเป็นผู้หญิงตัวน้อย
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
ผู้หญิงตัวน้อยๆแอลน้อยแอลบาง
ๆก็เมื่อยอะเดี๋ยว
โอ้ยลำบากลำบนจังเลยที่พี่น้องเอ้ยรถกับรถน้อยๆซะ ก็แบบว่าก็คนรวยอะเนาะแต่ละมื้อแต่ละเวนก็ไม่ได้เฮ็ดอีหยังอะนะเลาะลิ้นเนาะเลาะลิ้นก็ไปซอปปอกซอปปิ้งแล้วก็ไปใส่เซียว
สมเขาสั่งมึงเนาะ มึงกี่โมง
สั่งอีหยังเฮาก็ว่าโอหลีแล้วเพราะว่าความจริงนะเบื้องหน้าตามันก็ฮู้แล้วอะนะเนาะ อืม เอาหมด <laughs> ก็คนมันไม่รวยแล้วเขาก็พูดอย่างนี้นะท่านผู้ชม
เอาเงินฟาดปากมึงเด้อ
มึงไงมันหนังอยู่นะแขนมัน
เห็นไหม เห็นไหมใครที่ว่าเข้ามานะเอ่อเดี๋ยวเราจะแจกไปเลยใครที่ว่ากดไลค์กดแชร์เขาก็จะแจกไปเลยห้าสิบพันเนาะ
กู
ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปมื้อนี้สายฝนมีเว็บดีๆสำหรับคนลาวมาแนะนำเนาะทุกคนลิ้นแล้วได้เงินแท้บ่ว่าจะเป็นเกมสล็อตบานคาสิโนแล้วก็มีหลายๆ เกมให้ทุกคนได้เล่นขั้นตอนก็บ่ยากเพียงแต่ทุกคน add ไลน์ไปที่ลาว456 สมัครฝากถอน24ชั่วโมง ลิ้นง่ายโอนไวและเสือถือได้ ฝากถอนได้ทั้งบัญชีไทยและลาว อย่าลืมถ้าว่าบ่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ มีกิจกรรมให้ทุกมื้อ add ไลน์ไปเลยลาว456 อย่าลืมมีแอดทางหน้าเด้อทุกคน ตอนนี้เฮาก็ฮอดแล้วนะท่านผู้ชมเฮามาเฮาจะมาปิกนิกกันอยู่ที่อ่อไม่อย่างคฤหาสน์เนาะคฤหาสน์ยังไม่ได้สร้างเรามาซื้อดินก่อนนะท่านผู้ชม
ก็
อันนี้ก็ลำโพงน่ะอ้าวเปิดสิเกิบกูก็มี
ก็ ใช่
โอ้ยแต่เดี๋ยวจะไปให้ใส่เกิบแตะ อย่างอยู่ในจรอน
แต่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 
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
เลิกกูอีก
แต่
เดี๋ยว
เลิกพวกขี้ถูก
เดี๋ยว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 
ฮีเกอร์กูอีกหิวข้าว
สาวเป็นคนรวย
เบิ่งพวกขี้ถูกเขาแต่งโตวอันนี้คนรวยเขามาซื้อดิน
กี้อีกี้ครึ่งหนึ่งคือคนรวยนะ อีกครึ่งหนึ่งคือหิว
อันเปิดให้มันมาแบบคนรวยเลยในสวงมา
เอ
ในบท
อ
เฉพาะสอง
ก็
เมื่อ
เส้น
ให้มันสม
กี้ใส่ละเครื่องเลยเนาะคนเกาหลีเนาะเกาหลีมาอยู่ภาคใต้ชุดเกาหลีมาอยู่แถวแบบอยู่
เนาะในบท ในบทเลิงนี่ที่เองจี้เป็นคนรวย
กานะ
แต่เบื้องสภาพเนี่ย นี่คือคนเก็บมังหมีนี่แหละ
กูไม่เป็นจระเข้จะเกาะ
นี่คือคนขึ้นโกมังหมีนี่แหละ
สู้
เดี๋ยว
สีดำหน้า
เก็บมากมาแล้วนี่
บอ และแล้วมันบดบดมันเหมือนคนถูกโถแล้วคือคือ แล้วแบบบ่ทาได้เฮ็ดอย่างไรบ่ต้องได้แต่งอย่างไรคือเลย
มันเป็นห่วง เจ๊
แต่งหน้า
เจ๊กูถามแม่แป๊กของอย่างคือลอยค่ะ
ที่ห้าเบบี
สลับอีบูเนาะอีบูเป็นเป็นห้าบทเป็นคนทุกข์มึงบทเฮ็ดมึงบ่ห้าบทมึงกระทึกอยู่แล้ว
มึงนี่คือคนคุย
ห้าบ
เดี๋ยว
บ่
แล้วหน้าลอย
ห้าบท ห้า
ปล่อยกู
สีตามันก็
ห้าบทห้าบทเป็นคนขี้หลาย สมสมจริงกันแล้วว่า ตอนนี้เฮากำลังเมคอัพให้เองจีนเนาะเพราะว่า อ่าฮับบทเป็นคนรวยมันก็ต้อง มันก็ต้องแบบ มันก็ต้องเป็นคนรวยนะทั้งคน อันนี้มันเอ้ยกึกซึกมากเลยอะนะ
กับบริญญา
เดี๋ยวเรามาเบิ้งเนาะเออเราก็ต้องเมคอัพไม่บ่ได้บ่ได้บ่ได้อะไรมา
กูทาโลชั่นใส่กับคนรวยละ
พอดีเลยไป พอดีเขาเลิกกันนี้เขาแล้วอย่างเนาะเขาก็ไปเอาเครื่องน้ำเราแล้วก็ถ่ายแล้วแล้วเขาก็เอาเงิน
เอาเครื่องหยัง
ถ่ายคลิปโฆษณา
มือ มือเดียวนะ
ถ่ายรูปแล้วก็ได้เลย
เออ
ถ่ายรูปจะถ่ายกล้องโทรศัพท์ธรรมดา
แล้วอันนี้ก็เครื่องของแองจี้
ว่าแม่นมึงเอาสุดกูบอก
มียัง
บ่แม่นหยังใด
มันจะเป็นรีติ๊กตอกอย่างนี้มีจะหล่อน
มันเอาไปแล้วเป็นของปลอมแล้วกลับมาซื้อ
แล้วก็คนละไม่ใช่หลอด
แองจี้พอแล้วแองจี้
ก็คือ
ใช่ทำนี่แหละพอ
ทุกคนคือ
มันรวยโพด
คือหน้าคือไม่ไหวแล้วแม่
ดูขอบตาด้วย
พักผ่อนต้องพักผ่อนแล้วปา
อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ
กัน กันโสมต้องเข้าแล้วปา
กูมาไปกันส้มดอกว่า น้ำเกลือที่ต้องเข้าแล้วปะ
อะไรเด้อ
อันนี้คือหน้าสดนะ
ยังไงเนี่ย
หน้าสดคนก็สดจ้า
เออแต่ที่แต่
อ้าว
มอเซ่ฮะเราเป็นคน
ที่เอามาแต่ที่เอามาลงเฟซอะนะ คือแบบหน้าลอยมาก
โอ้ยเป็นบ้า
โอ้ยแองจี้แล้วเป็นอะไรเดี๋ยวดิ
อืม
มัน
อุ้ย
อันนี้
เป็นบ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยเป็นบ้า
เดี๋ยว
บ่คนอื่นน่ะรวยจริง เขาเบิ่งคนคนเฮาเนาะคนรวยจริงรวยปลอมเนาะเขา
แม่นมาเราไปเจอกัน
พอดีมาเจอกันที่นี่
เบิ่งออกแต่ว่านี่ของปลอมหมดไม่ต้องสืบ
แต่ให้แบบว่า
พี่มาดูคนรวย
อ่าพวกข่อยน่ะเป็นคนบ้านติดกันแล้วพอดี
ไม่ต้องสื่อมันบอก
อันนี้บ่ต้องสืบของปลอมกันทั้งนั้นนะท่านผู้ชม
เพิ่นมาซื้อดินแล้วพวกข่อยก็สิมาซื้อ แล้วบ่คิดสิมาบ่คิดว่าสิ
เซลินเซเลนี่
จากบ้านนี่
เออแม่ แล้วบังเอิญแล้วว่าอัน
อย่าเลยอย่าให้นับเลย
พวกข่อยเป็นคนถูกอันสองคนนี้เป็นคนรวย
ขีด
ไม่จื่อแล้วอ่ะ
ขีด
แล้วมาเจอกันแล้วบ่คิดว่า
ก็ตัดเอาไง
อันนี้
จะเจอ
อันนี้เมียคอยหาก็
กันเนาะแล้ว
เออ
ซึกมา
ก็อันเจอเจอกันแล้วก็
บ่ได้เป็น เราบ่ได้เป็น
แล้วก็ท่วง
หา
มะเร็ง
กันว่า
ก็ออกมา ไม่ใช่เป็นมะเร็งนะ
อ่างบเขียนจะชิกะชิไปซื้อดินบอลนี้อันได้สวยว่า
หาแล้วหาก็ศึกมาจากบวชนะท่านผู้ชม
ดินเขาต้องราคาแพงได้สินะ แล้วก็แล้วก็อัน
เองจี้มา
เออบูอีบู
แถมมันจะมีดอกเบี้ย
ลองทรง
ใบ
มันเว้า
แล้ว
ตัวเอง
ผู้เดียวสุด
ตอนนั้นจะมีพนักงานนำมา
ใบอยู่ใบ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 
สอดใส่ว่าดินของเขา
เอาบน
ใบอะแท
บ่มีดอกเบี้ยเด้อ
ให้เราเบิ่ง
ว่า
เบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สินะเพราะว่าเริ่มเขาโฆษณาแล้ว
จะแบบหูเรืองหูหยัง ทำท่าหูเรืองหูหยังนะทุกคน
ถอน พาเมียมาช่วย
เดี๋ยวต้องต้องไปคีโมแล้วป้า
ใส่คนพอมา
เดี๋ยว
แล้ว
มีผมถามหา
เออเออตัวนี้กูก็ใส่ตัวนี้ก็คืออยู่นี่
แบบ
ยืมกระเจ้าก่อนเนี่ยยืมไปเด้อ
เปิดตัวแบบ
เออได้อยู่ได้คืออยู่บ่คืออยู่บ่
เอออีฝนคือคนที่มาเห็ดนาเนาะ
อลังการ
อืม
แล้วพวก
เบิ่ง
คนเฮ็ดธุรกิจเขาใส่สูตรเบิ่งสูตร
สภาพบ่คือคนรวยเลยนี่คือคนเป็นมะเร็ง นี่คือแค่ซุดมาหาหน่อไม้นะ อันนี้แค่ซุดมาหาหน่อไม้เนาะอันนี้เนาะนี่เห็นบ่
ถ้าสุดอ่าบานแหน่ะจะจะนะ
ถ้าซุดบ้านเหมันก็สิกว่านี้เนาะ
สองสาม
เฮ้ยทายืน
ป้ากูนึกว่ามีแข่งกูนึกว่าจะตีมวยไปตีมวยป่ะสาวมีแข่งกูนึกว่าจะไปตีมวย
ยาวโอ๊ยแล้วเราตะคริว โอ้ยปวดห้าแล้วไปก่อน
เออ
ปวดท่าเลยขนาด
เออ ไปแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็จะถ่ายซากแรกเนาะทุกคน
เอาอันกล้องกับโดนนะ
เองจี้อยู่นู่น
ลงรถเอาโดน
โอ๊ยเอาเธอดูปีกอะไรก็หน้าที่อย่างน้อยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเมียก็ได้
ฮ้อนนี่นะ
มาจนแนมสู่เห็นบ่เฮ็ดจังไดนี่ฮะ อีโบมาโน
หยุด
พูดซึกจังไหนทำไมบู
กูซาใจดิอะกดแม่มึง
เบรกเช็คเด้อเอาล่าง
เออได้ลากมองค่ะเออลากอีหลีบอกมาเลยนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
กูโทรหนึ่งหกสองสี่มาสักกัวก็เด้อ
โอ้มาใกล้แฮะ
เบรกอยู่นี่
จอดที่งานลากล้อ
จังไหนก็บ่ได้ทายเพียงกันมาแล้วอ้อเอ
ปักแตกเด้อ
บ่เป็นหยัง
จอดนี่เด้อจอดทางหน้าพูเด้อกาย
เขาจะชื่อเด็กขาวดอก
เตะไม่อีนี่เดี๋ยวสู
หนึ่งสองสามมา
อุ้ยโนดเขาอยากได้ตัวนั้นใด มันต้องเอาให้เข้าเหรอ นอจะว่าบอตัวนั้นแหละตัวเขาเบิ่งมึง
ครับครับจอดที่แหละจอดที่แหละจอดที่แหละ
อีเองจี้คานตอนนี้เฮาก็กำลังจะไปเบิ่งดินนะท่านผู้ชมไปเอ้ยไปเบิ่งดินใส่สุดไปเบิ่งดินแบบเลิศๆ
โอ้ยแองจี้มันนี้เข้ามาอย่างแองจี้
โอ้ยแล้วก็มาซื้อดินไงไปปลูกผักปลูกหญ้าน่ะแบบรักสุขภาพน่ะเธอ
โอ้อันนี้ใครอะ อันนี้บริการเหรอ
อ๋อใช่โอ้ย
อันนั้นน่ะเสื้อแดงกับเสื้อนี่บริการ
บริการไง
ตายแล้วคนรวยมาซื้อดินเนาะมันก็ต้องแบบนี้ ต้องแต่งตัวแบบนี้เลยบ่นี่
แม่นแล้ว
แม่
โอ้ขนาด
อันนี้สุดสอบด้วยนี่เมียค่อยนะ
โอ้ยมาซื้อดินเนาะมาซื้อดินก็แต่งตัวแบบ
ทำแบบใส่ประมาณห้าสิบบาทสาบาทนี่แหละเลาะบ้าน
เสียอย่างหนึงอันเจ๊บ่ซื้อปืนให้
คนคิดว่าอาจ
บอเมียค่อยปืนใหญ่แล้ว
นี่นี่เอาเข้าดินนี่เลยดิ
มามาโอเค
โอ้อันนี้บ่ตัวนี้บ่
มันห้อยบอ
โอ้ยตายแล้ว
จบ
ก็แบบเนาะคนรวยอะมาซื้อดินน่ะ
เอาไม่อย่างเพศเป็นดอกไว้ไอ
โมเมนต์อย่างใดมันมาซื้อดินมาฝังซบมันน่ะแหละอีกอย่างพนะสูโอ้ความรวยของแองจี้มันซื้อสระว่ายน้ำส่วนตัวไว้อีกพะนะตายมันเอาไว้ดูดยามนะยามฮอนเนาะ
สามอ่างเธอ
เออเออซื้อสามอ่างเหรอ
แน่นอนเหมาเลยอะ
มาฝนละมาอย่างวะ
เออเออเออเนาะกูมาอย่างวะ
ตรงกลางตรงกลางกันห่มบังไว้
เออ
เออเว้นในรอบที่น้ำมาอย่างพิดกันเมื่อกี้อยู่พิดกันเรื่อง
ใบเห็น อืม
กูถีบมึงนะพิษกันเรื่องดินตะกี้นี่สุกมันตายบ่ลงน้ำนี่
ดิน
แองจี้อันซื้อบ่อไว้อันว่ายน้ำเล่นยาม
ยำเลย
เดือนเมษาสงกรานต์
ยามเหงาอะ ก็มาว่ายน้ำเล่นน่ะ
อันนี้สระน้ำเกลือนะ
เดี๋ยวฉันจะทำบันไดเลื่อนลงไปอะ บันไดเลื่อนแล้วก็ลงไปลอยน้ำให้มันลงไปเลย ก็เลิศอยู่นะ
เออ
ว่าไหม
ก็คืออยู่
เดี๋ยวจะขุดใต้ดินอีก ใส่ลิฟต์ลงไป ก็คือเปิดลิฟต์มาแล้วก็ลอยเลย อย่างเงี้ย เธอว่าเลิศไหมนะ
เออ ก็เลิศอยู่ มันก็สมฐานะเธออยู่
หรือหรือว่าเราจะเอาเออทำเรือมาทำเรือมาใส่เนาะเรา
เหือดันน้ำเอา
เรือยอชต์เหรอ
ใช่เรา
อืมเหือดันน้ำ
เราไม่อยากว่ายน้ำแล้วก็พายเรือเอานะ
เมื่อนี้มาซื้อดินตามฐานะแม่นบ่
แน่นอนอยู่แล้ว ซื้อไว้น่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรอะไม่รู้จ่ายยังไงก็จ่ายไม่หมดนะเงินนะโอ้ย
นี่เฮาเอ่อถ่ายแล้วนะท่านผู้ชมเฮากำลังจะ
เติบอย่าลืมเด้อ ไปถ่ายเทคทีหนึ่งอีก
กลับเนาะ เอาไว้
อืมกำลังสิกลับอะ
กำลังสิกลับ
เอออะกลับกลับกลับ.